ความเคยชินคือสิ่งที่เราทำซ้ำๆจนเป็นอัตโนมัติโดยที่แทบไม่ต้องคิดอะไร อย่างเช่นเราตื่นเช้าขึ้นมา เราก็เก็บที่นอน เราก็ออกไปอาบน้ำ ล้างหน้าแปรงฟัน กินข้าวแล้วก็ออกไปทำงานเส้นทางเดิม นี่เป็นความเคยชินที่เราแทบไม่ต้องคิดไม่ต้องวางแผนอะไร แต่เราทำเป็นประจำซ้ำๆในทุกๆวัน แล้วถ้าเป็นความเคยชินอย่างอื่นอย่างเช่นเราตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเราคิดถึงอดีต เราตื่นเช้าขึ้นมาแล้วเรากังวลถึงอนาคต เราทำแบบนั้นซ้ำๆทุกๆวัน เมื่อไหร่ที่ตื่นเช้าขึ้นมา ก็จะคิดกังวลเกี่ยวกับเรื่องการงาน การงานที่ทำยังไม่เสร็จ การงานที่ค้างอยู่ เรื่องลูกค้า เรื่องเจ้านาย เรื่องเพื่อนร่วมงาน เรื่องการเงิน เรื่องอื่นๆภายในครอบครัว ถ้าเรามีความเคยชินเป็นแบบนั้นคำถามก็คือความเคยชินอะไรบ้าง ที่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนชีวิตของเราให้ดีให้มีความสุขมีพลังในการใช้ชีวิตในแต่ละวัน แล้วถ้ามีความเคยชินบางอย่าง ที่เรารู้สึกว่ามันไม่ให้พลังกับเรา มันไม่ช่วยส่งเสริมสนับสนุนชีวิตเรา เราก็พร้อมที่จะเปลี่ยนความเคยชินนั้น ฉันเองไม่ชอบใช้คำว่าเปลี่ยนนิสัยเพราะคนเราส่วนใหญ่เมื่อเจอกับคำว่าเปลี่ยนนิสัย เราก็มักจะติดกับความเชื่อที่ว่าไม้อ่อนดัดง่าย ไม้แก่ดัดยาก ซึ่งก็หมายความว่าถ้าเรามีอายุบนโลกใบนี้นานมากแล้ว อาจเป็น 20 30 40 50 60 หรือมากกว่านั้น แล้วเราก็บอกกับตัวเองว่าฉันคงเปลี่ยนนิสัยไม่ได้หรอก เพราะฉันก็มีนิสัยแบบนั้นมาตั้งนานแล้วซึ่งคำว่าเปลี่ยนนิสัยจึงเป็นอะไรที่สมองเราจดจำว่าเป็นเรื่องยาก เป็นเรื่องยิ่งใหญ่ เป็นเรื่องที่เราต้องทุ่มเททั้งกายทั้งใจจึงจะสามารถเปลี่ยนนิสัยได้ ทำให้สมองเราไม่ชอบการเปลี่ยนนิสัย ฉันจึงมักที่จะเลี่ยงใช้คำนั้น ฉันชอบใช้คำว่าเปลี่ยนความเคยชินใหม่ นั่นจะให้พลังกับเราและดูเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆสำหรับเรามากกว่า อย่างเช่นเราเปลี่ยนความเคยชินจากการที่เรานอนไม่ตรงเวลาหรือตื่นไม่เป็นเวลา เราก็ฝึกให้การเข้านอนและการตื่นนอนเป็นเวลามากขึ้น ตื่นเช้ามากขึ้น ทีละเล็กทีละน้อยเลื่อนเวลาจนเรารู้สึกว่าร่างกายเราได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอ เพื่อเป็นการสร้างความเคยชินให้กับร่างกายใหม่ นี่ก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนความเคยชินใหม่แล้ว เปลี่ยนความเคยชินจากการที่เราตื่นขึ้นมาแล้วคิดเรื่องลบๆคิดถึงอดีตคิดถึงอนาคตกังวลอะไรล่วงหน้าเราก็เปลี่ยนจากการคิดสิ่งต่างๆเหล่านั้นมาเป็นการนึกขอบคุณสิ่งดีๆที่เรามีอยู่นึกขอบคุณที่วันนี้เรายังมีชีวิตและลมหายใจอยู่ขอบคุณสิ่งต่างๆที่มาช่วยสนับสนุนมาช่วยเกื้อกูลส่งเสริมชีวิตเราอย่างนี้เป็นต้นนี่เป็นการเปลี่ยนความเคยชินเล็กๆน้อยๆให้สมองของเราไม่เกิดการต่อต้านเมื่อเราเปลี่ยนความเคยชินเล็กๆน้อยๆนี้ได้เราก็จะสามารถเปลี่ยนความเคยชินที่ใหญ่มากขึ้นกว่านี้ได้เมื่อคนเราสามารถเปลี่ยนความเคยชินได้เราก็สามารถเปลี่ยนความเชื่อและเปลี่ยนความคิดของเราได้เมื่อนั้นเราจึงจะได้รับชีวิตใหม่ได้รับประสบการณ์แบบใหม่จากความเชื่อแบบใหม่ที่เราฝึกฝนให้กลายเป็นความเคยชินสำหรับตัวของเรา